สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวัสดีพ่อบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเส้นจากอุดรที่จะตัดไปกาฬสินธุ์นะครับผมก็เรียกไปถูกเลยนะครับว่ามันเป็นเส้นเส้นไหนนะเส้นบ้านต่อนอบ้านไปบ้านนนบ้าน ดอนดูอะไรพวกนี้มั้งครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับเห็นป้ายแวบๆนะครับ ก็จะผ่านพุทธมณฑลอิสานครับนี่ฮะเห็นองค์พระยืนตั้งเด่นเป็นสง่าเลยนะครับก็อดไม่ได้ครับที่จะต้องแวะเข้ามา เก็บบรรยากาศภาพแล้วก็ถ่ายคลิป แบ่งปันกับพี่ๆน้องๆชาวสายบ้านด้วยกัน มาดูด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับว่าจะมีความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ บริเวณหน้าองค์พระแล้วฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆนะครับว่า เท่าที่ผมสังเกตฮะก็จะมีถนนล้อมล้อมเป็นวิ่งได้ล้อมรอบบริเวณเลยนะครับซึ่งก็ น่าจะเป็นที่สำหรับ ให้ คนที่มาแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับสามารถเข้าไปขับรถวนเที่ยวชมดูบริเวณรอบๆได้ ทั่วๆนะครับเพราะว่าดูพื้นที่แล้วก็กว้างขวางมากเลยครับ เพิ่งเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมก็ โอ้ยิ่งใหญ่ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปสักการะองค์พระพระยืนตรงหน้าเรานี่ก่อนนะครับเป็นพระยืนที่ ประดิษฐานอยู่ น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางของตัวพุทธมณฑลอิสานนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีขนาดสูงใหญ่มากครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้วยกันครับ ตามมาเลยครับ เป็นคล้ายๆเป็นสวนสาธารณะนะฮะแล้วก็มีองค์พระให้สักการะอยู่ตรง เป็นแลนด์มาร์คนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งของของขอนแก่นเลยนะครับนี่นะฮะ เก็บบรรยากาศ กว้างๆดีกว่านะฮะ นี่ครับ กว้างมากนะพื้นที่น่าจะหลายไร่ น่าจะหลายร้อยไร่อยู่นะครับคิดว่านะครับ นี่ครับ ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาเส้นถนนเลี่ยงเมืองก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับถ้าเป็นช่วงเย็นๆหัวค่ำน่าจะบรรยากาศน่าจะดีทีเดียวเลยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันช้าๆดีกว่า เดี๋ยวว่าจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะเห็นบันไดขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ไปดูซิว่าจากมุมมองจากข้างบนเนี่ยเราจะเห็น บริเวณโดยรอบของตัวพื้นที่ตรงนี้ชัดเจนแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปดูเลยครับ องค์พระ องค์พอเข้ามาใกล้ๆนี่องค์ใหญ่มากเลยนะครับ เราก็ดูตัวเล็กไปเลยนะครับ ตามขึ้นไปดูครับว่าข้างบนจะเห็นวิวกว้างแค่ไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมมอง เรามองออกไปทางถนนเลี่ยงเมืองนะครับเป็นมุมมองจากหน้าองค์พระนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นหลังองค์พระนะฮะ ฝั่งไกลๆนู่นเห็นมีอาคารหมู่สีขาวๆ เดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไป ดูครับว่าไป อะไรน่าสนใจตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะครับ บริเวณกว้างมากเลยนะฮะนี่น่าจะหลายร้อยไร่จริงๆแหละเพราะว่า ถ้าสังเกตดูนี่ก็โอ้โหมีหมู่อาคารเยอะเลย อันนี้มุมมองจากหลังองค์พระนะครับ ครับ กลุ่มอาคารสีขาวที่ผม พูดถึงตอนที่ยังเรายังอยู่บนองค์พระ ใหญ่นะฮะ พอมาถึงแล้วตอนนี้ก็ตกลงก็คือเป็นอนุสรณ์สถานนะครับของ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนี่เองนะครับ ซึ่งทำเป็นลานสวน คล้ายๆสวนหย่อมเล็กๆครับก็ไม่เล็กมากอะเนาะแล้วก็มีรูปสักการะของหลวงพ่อคูณนะครับให้เราสักการะกันอยู่ตรง ตรงด้านในของอาคารนู้นนะฮะ แล้วก็มี ตรงส่วนนี้พอดีรั้วล้อมไว้มิดชิดก็เลยผมก็คงเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็จะ ถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดแวะเวียนผ่านมาก็สามารถแวะเวียนเข้ามา สักการะบูชารูปเคารพของหลวงพ่อคูณได้ที่นี่นะครับ ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับของ พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านใดมีโอกาสแวะเวียนผ่านมาก็ลองแวะเข้ามา เยี่ยมชมนะครับก็เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะนะครับคล้ายๆกึ่ง สวนพุทธธรรมเนี่ยแหละฮะก็มีความใหญ่โตนะฮะพื้นที่กว้างขวางมากนะครับ โอ้อามากเลยนะฮะท่านใด สนใจก็แวะเข้ามานะครับมี อนุสรณ์สถานของหลวงพ่อคูณด้วยนะครับอยู่ในนี้นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วยังไงพบกันอีกทีก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บบรรยากาศของ สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า วัดวาอารามต่างๆมาให้ดูให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ